นี่นะครับ จะมา บอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ trick เล็กๆน้อยๆที่น้องๆเพื่อนสมาชิกนะครับ อยากรู้กันที่ว่า 3 ระบบ 4 ระบบทำยังไงนะครับ จะมีเส้นใหญ่อยู่ 2 เส้นนะครับ ขาบวกเส้นหนึ่งเอาเส้นไหนก็ได้ครับผมเป็นขาบวกนะครับ เส้นหนึ่ง แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ไปเข้าขา C นะครับ ของ TR แล้วนี่นะครับ มี 1 2 3 4เป็น ไดนะครับ ไป trig drive ใส่ selector เอาว่าเราจะเอาเส้นไหนเข้านะครับ ทำมาเยอะหรือว่าทำมาหลาย damp นะครับหลาย damper ก็จะเป็นอีกระดับระดับไปนะครับ เลื่อนไปจะเอากี่ step ก็ได้นะครับ จะ 5 6 7 8 9 10 ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็ไฟออกนะครับ ไฟออกนี่ จะพันมาสัก 4 เส้น 5 เส้นก็เรื่องของเรานะครับ เนี่ยจะเป็น center tap นะครับ พัน center tap ก็ได้ หรือพันเป็น tap damper ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ใช้สวิตช์เลื่อนเอานะครับ ว่าจะใช้ตัวไหน นะครับ แต่ที่สำคัญ ลวดทองแดงนะครับ ถ้าเส้นเล็กเกินไปนะครับโวลต์ได้นะครับ กระแสก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นใหญ่เกินไป โวลต์ก็ได้น้อย แต่กระแสมาเยอะนะครับ กระแสสูง แต่โวลต์จะได้น้อยนะครับ แรงดันจะได้น้อย ก็คำนวณเอาครับคำนวณกันเอาว่า จุดที่มันจะใช้ได้ประมาณไหนนะครับ ตามนี้แล้วกันครับ แจกชิค